Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
ครับผม มาใครเนี่ยอยู่ป่ะ
What are you doing here?
จ้า
You could use a hand.
You came to help me?
Yes, and I do believe that a heartfelt thank you is in order.
จ้าโอ้ชิตไม่โดนเว้ย
Yeah, that's not happening.
อัพชิตเต็มหน้ากูเลย โอ้มันสู้จังวะ Dark Hand ไม่ค่อยมีประโยชน์นะพี่ว่าจริง เฮ้ยพวกมึงเก่งจังเป็นไรเนี่ย Magic Resistance อ๋อพวกนี้จะกันเวทได้ใช่ไหมอ๋อถ้าเป็นกลมๆนี่คือจะกันเวทได้
Strength here in such force.
I don't know, but they're all over the village too.
มันมาเต็มหมู่บ้านเลยนะฮะ
Let's go. We need to find the sealed bird.
งั้นเราต้องไปหาซีเวิร์ดกัน น้องไคเน่มาถึงก็บ่นซะ <laughs> มาทำไมวะก็กูจะมาช่วยคิดมากเลย คนนี้กันเวทได้ต้องฟันธรรมดาเท่านั้นใช่ไหม อย่า อัพ ม้วนหน้า ไคเน่จัดเลยไคเน่เต็มที่ลูกนั่นแหละ โดนเยอะแล้วเนี่ยกูเนี่ย ดูแล้วดูเลือดเปรอะเลยทีเดียว พี่มองว่าอะไรนะไอตัวคือ ตาคนทำตาโยโกทาโร่แกว่าอารมณ์พี่แกอารมณ์เหมือนกับว่าคงจะชอบผู้หญิงปากร้ายนะเข้าใจว่าอย่างนั้นแกชอบของแกเพราะว่าถ้าเล่น Drag on Dragoon มันจะรู้เลยว่าตัวละครหญิงเกมพวกนั้นจะปากหมาทุกคนอ่ะ Drag on Dragoon 3ยิ่งปากหมาเลยใช่ไหมนางเอก Drag on Dragoon 3เอ้าส่งจดหมายไม่ได้โอเคแปลว่า save ไม่ให้ save สินะจ้าจ้ะ มา นั่นไง boss fight จริงเลย save ก็ไม่ได้ไม่ให้ save ด้วยนะแหม แม่งโหดร้าย มึงอีกแล้วเลยโอ้ ไอตุ๊กแกตะกายตึกเนี่ยเอามีมือที่ <laughs> มีมือด้วยทีเนี้ย พอตุ๊กแกตะกายตึกนี่แล้วก็ ชาวเมืองก็ยังอยู่กับมันได้เนาะเหลือเชื่อแม่งคือตรงนี้แหละชาวเมืองก็อยู่กับมันเฉยๆเลยเนี่ย พี่ว่า Black Hair ไม่น่ามีประโยชน์ทางนั้นพี่ Dark Hair ไม่น่ามีประโยชน์งั้นคงเปลี่ยนเป็น Dark Blast แทนพี่ว่า เปลี่ยนก่อนใช้ Dark Blast น่าจะเหมาะกว่า เปิดก่อนย่อมได้เปรียบ ไปได้3อันแล้วเว้ย ว้าสุดยอด โอ้ fuck
Keep your Guard raised.
จ้ะ
I'll try to keep that in mind.
อย่า โอ้ fuck ตกใจท่าไคเน่มึงจะเขาน้องจะยิงมาทางพี่ทำไมเนี่ยกู ตกใจ เนี่ย
Did you just say what I think you said?
ยิ่งเป็นคนหัวขวัญอ่อนอยู่ด้วยช่วงนี้ แวบ
I'll tear your eyes out in piss.
ยิงเลย ไคเน่เต็มที่มีอะไรปล่อยให้หมดเลยลูกนั่นแหละลูกยิงเข้าไปลูกอย่ามัวแต่ช้าลูก
I have never heard such a thing.
โอ้เฉียดเกือบไปไคเน่โดนเต็มๆเลยนี่หว่าเมื่อกี้
You must hurry!
ดูดพลัง อ้ยา เอามั่ง ต้ม ต่อยหน้าว้าสุดยอด เรียบร้อยชาวบ้านตายหมด <laughs> งานนี้ ชาวบ้านดับดินแน่นอนงานนี้ พี่จะว่าไปพี่เป็นไอ้ spoil นิดนึงแล้วกันสำหรับตอนจบ Drag on Dragoon E ใช่ไหมตอนจบที่ E ตอนจบที่เป็นเนื้อเรื่องต่อมาหาเกม NieR เนี่ย ก็คือว่าอะไรนะสุดท้ายแล้วไอ้โรคภัยที่ว่ามันเป็นโรคภัยที่มาจากไอ้พวก Watcher ใช่ไหมแล้วก็ไอ้พลังที่พระเอกใช้ตอนนี้ มันเป็นพลังของมังกรแดงตัว
I'll take care of the boss.
นึง
You worry about the rest.
ตัวเอกของ Drag on Dragoon ภาคแรกมันเป็นมังกรของภาคแรกอะ โดดไปเนี่ย <laughs> ทำไมไคเน่แม่งโดดสูงจัง น่ะ ปิ้ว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  เสร็จ skill Skull Catcher Crusher กูรู้แล้วครับไอ้ที่อันนั้นใช่ไหม ไม่ MP Recovery บวก4 Weapon Use อ๋อ โอ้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 อันนี้ดีเนี่ยอันนี้ดีเนี่ยบอกไปก่อนอันนี้ดีเนี่ย ก็คือว่าถ้าใส่กับอาวุธจะเป็นติดพิษใช่ไหมเมื่อกี้รู้สึกใช่ไหมติดใส่อาวุธจะเป็นพิษ ใส่สิครับแหมของโคตรดีเลย drop rate ไม่จำเป็นพี่ว่า drop rate ไม่โคตรจะไม่จำเป็นเลย Poison ให้มันติดพิษ แล้วถ้าเราเอาไปใส่กับ Martial Art จะลดอะไรนะจะทำให้Stamina Recovery ป่ะเอ้ย MP Recovery มั้งรู้สึกใช่ไหมแบบ อันนี้ป่ะ นี่ไง MP Recovery Rate เพิ่มขึ้น ใส่ได้แค่อันเดียวใช่ไหมเนี่ย โอเคใส่เป็นคำที่2เท่านั้น อ่ะนี่ดีกว่าพี่ว่าจะได้แบบรี mana จะได้รีเร็วๆ mana แม่งรีช้ามาก โอ้โอ้โอ้โหยิงตอนไหนวะเนี่ย ไม่ได้เห็นเลยกู Medical Herb อีกแกดีมาก ต้องลงไปทางไหนวะ กูต้องอ้อมทางไหนอ้อต้องลงทางนั้นแล้วก็ขึ้นทางนั้นโอเคต้องลงนี่ใช่ไหม ฮึบ เจ็บเอว แล้วขึ้นทางนู้นโอเค แม่บอกแล้วถ้าเอากล่องมาแม่งไม่มีทาง <laughs> บอกไว้ก่อน cancel tutorial ก็ฟันแล้วกดโดดหลบใช่ไหมจะได้ cancel step ได้ใช่ไหม รู้มาแล้วครับเมเพิ่งจะสอนเหรอ เกมนี้แม่งก็ จ้ารู้จะรู้ว่าชาวบ้านไม่ชอบขี้หน้าเราแต่เกรงใจกูนิดนึงกูฟัน monster อยู่ นะไม่ช่วยไม่ว่าอะไรแต่อย่ายุ่งกับกูตอนนี้โอ้ shit
Friend this town.
อ๊อ มาแล้วใครนี่ได้ word ใหม่อีกแล้วใส่กับ Martial Art ได้ Defense เพิ่มขึ้น ใส่กับ Weapon ติด Confuse ทำไมได้เยอะจังเลยพี่ต้องนั่ง edit word ทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ คำว่าอะไรวะลืมแล้ว <laughs> shit คำว่าอะไรพี่ได้มาลืมแล้วอันนี้ป่ะ อ๋อบวก defense เพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่เราใส่เป็นอันนี้แล้วไงเราใส่เป็น recovery แทน เอางี้แหละพี่ว่าอย่างนี้ดีแหละไม่ต้องไปเพิ่มหรอก มาแล้วจ้ะมาแล้ว จ้ะไม่ต้องห่วง
Will you people please shut up and let her save your lives?
ค่ะ อุปปากอะไรเธอช่วยชีวิตพวก
Don't defend me.
นายซะ โอ้ shit
Sorry to keep you waiting. You don't care what these people say about you?
No, screw 'em.
อ๋อใครที่บอกไม่สนใจพวกนี้จะว่าไงก็ตามแต่ฉันจะสู้ไอ้นี่เองอะไรเงี้ยอ่า ฮะ
Is it filled with monsters?
Our new friend has a dangerous plaything.
อ่ะ
We need to take out the tank first.
ต้องจัดการที่หน้ามันก่อน เยี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอ้ shit มาจากไหนวะเนี่ยโอ้ ไม่ได้เห็นจริงเนี่ยโอ้โอ้โอเคให้มันทุบใส่เราแล้วก็หลบใช่ไหมอ๋อตรงนั้นโอเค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  เอาดิตีลงมาพี่ตีลงมาพี่ ตีมาตีมา อ่ะ มีงี้ก็ไม่บอก มีคลื่นก็ไม่บอกเลยนะมีคลื่นใส่เราด้วยนะแหมเออนั่นแหละ เรียบร้อยชาวบ้านตายแน่นอนงานนี้คือนึกว่ามันจะแบบว่าทุบเฉยๆไงทุบแล้วมีคลื่นใส่เราด้วยไงเราไม่รู้ไงพี่ก็กิ้งหลบเฉยๆพี่จะรู้ไม่ต้องโดดด้วย จับไว้ รู้จักไหมมือของมังกรแดง มังกรของแดกอนเดภาคแรกชื่อแองเจลิสมั้งใช่ไหมจำไม่ผิดเออมังกรแดงภาคแรก ก็คือเป็นพลังของมังกรตอนนั้นแหละที่เราใช้ตอนเนี้ย น่ยังไม่ไปเดี๋ยวคง เป็นกิ้งก่าตะกายตึก
Damn it! Stop running.
หยุดหนีได้แล้วเฟ้ย
I got this.
จัดการเอง
Get up there and wait for him.
เกิดขึ้นไปแล้วก็รอมันนะ
Okay, watch yourself.
โอเคระวังตัวด้วย โดดสูงเหลือเกินทำไมเราโดดงั้นบ้างไม่ได้ กิน herb ไปก่อน เพื่อความปลอดภัย นี่ไงยังไงได้เพิ่มยังได้อีกชิ้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ฮึบฮึบฟับ ฮึบฟับ อ่ะ อ่ะ โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โหมากันเยอะโอ้โหมากันเยอะ อ่ะ มันเล็งยากเนี่ยไอ้นี้เนี่ยจริงๆ
Almost there.
โอ้
Once Kaine and I surround
ไอ้พวกนี้เฮ้ยโหมันเล็งยากมากไว้ก่อน ต้องขึ้นข้างบนแล้วลงมาข้างล่างโอ้เสียเลือดเยอะเว้ยให้ตายเถอะ ต้องขึ้นทางนี้แล้วลงแล้วค่อยเดินอ้อมมาพี่ว่าเพราะมันฟันกันกลางอากาศได้ห่วยแตกมาก เนี่ยต้องอย่างนี้ ให้มันไปกันหมดตีอย่างนี้แหละ ไหนทีนี้ มันฟันยากไว้ตายเถอะ โอเค แล้วฟันไอ้นี่นะฮะแล้วยิงไอ้โอ้โอ้โอ้เช็ดโอ้เช็ด นั่นแหละ ให้ตายเถอะย่า มันเป็น 2D มันงงไง ย่า ต่อย ล่วงยังจับไปอีกโอ้โหมันเป็นลิงหรือมันเป็นตัวอะไรเนี่ยลิงหรือตุ๊กแกเนี่ยสรุป ปีไปหาไคเน่สินะดีมากรออยู่แล้ว ก็คือไคเน่เป็นคนของหมู่บ้านนี้ใช่ไหมและประมาณว่าคนในหมู่บ้านนี้ไม่ชอบไคเน่ไคเน่ก็เลยแต่งตัวอย่างนี้แหละ
This ends now, asshole!
มันจบแล้วเว้ย ปากหมาแล้วกันผู้หญิงเกมนี้แต่จริงๆถ้าผู้หญิงปากหมาบางทีก็น่ารักนะส่วนหนึ่ง ถ้าเขา ไม่ด่าเราเราโอเคไง
We should join her. Right.
<laughs> เข้าใจไหมถ้าเขาไม่ด่าเราคือเราก็โอเคนะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าเราพี่ไม่ใช่ว่าพี่ชอบผู้หญิงแบบปากเสียหรอกคือเขาเรียกว่าไงดีคือเขาเข้มแข็งไงจริงไหมอะไรเงี้ยพี่โอเคตรงที่พี่ชอบไคเน่ตรงที่ไคเน่เข้มเป็นคนที่เข้มแข็งไม่ใช่แบบอารมณ์แบบช่วยด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมแบบว่าอะไรอะไรก็เนโรช่วยด้วยมันไม่ใช่ไงเข้าใจไหมก็คือไคเน่คือแบบจัดเลยมาเลยเดี๋ยวจัดสู้เองอะไรเงี้ยเราก็อ่ะฉันจะดีเดี๋ยวช่วยเองอะไรเงี้ยจริงไหม อ่ะจ้าจ้าโอเค ครับ medical herb ดีมากเต็มละเลือดกู เอาให้เต็ม ก่อนตีบอลเมื่อกี้เสียตรงเมื่อกี้เยอะมาก เพราะมันเป็น 2D มันหลบยากพี่ว่าจริงเวลาเป็น 2D มันหลบยากมาก อย่าเพิ่งเดี๋ยวตรงนี้กัน เผื่อมันมีอะไรที่สำคัญให้ต้องเก็บไหม Bell pepper seed เดี๋ยวไปปลูกแล้วกัน มาตีรอบ round 3
It can escape us no longer.
ทำไร fuck โอ้ fuck เกือบไป
I think you'll be a handy person to have around.
ไปเลยจ้า
Thank you.
ใครได้นี่ออร่าขึ้นเลยกันใครนี่ออร่ามากว้าว ว้าว
Just try and keep up, all right?
ออร่าเลย กันนะ
Let me work on it.
อ่ะ จ้า จ้าจ้า shit เออ shit เออ shit ดูเหมือนไคเน่ก็ช่วยนะแต่มันไม่ค่อยเหมือนจะมันจะไม่ค่อยเสียเลยนะไคเน่ที่ไคเน่ฟันนะรู้ไหม แถมคุณเธอโดนตบกระเด็นด้วยนะแม่ อ๊อบ เต็มหน้า ฟาดเข้าไปเรียบร้อย แม่ อ้าววิ่งไปแล้วอ้าว30 เฟรม30 FPS มันเลยทีเดียวนะเอา กระโปรงสั้นมันไม่ใช่กระโปรงคุณคือมันไม่ใช่กระโปรงคือเหมือนคุณเธอใส่แค่เสื้อแล้วกางเกงในเลยไงเขาคือไม่ใส่กางเกงอ่ะ ใครนี่นี่ฉันเอง คุณย่านะ อ๋อ โอ้เธอโตขึ้นเยอะเลย
What's wrong?
ใครนี่เป็นไร โอ้ช่างดีซะเหลือเกินนะฮะที่ได้เจอเธออีกครั้ง
Grandma?
คุณย่า มาใครนี่ มาหาคุณย่าเร็ว เธออยู่คนเดียวมานานแล้วใช่ไหม เจ็บปวดสินะเศร้าเสียใจสินะ ทำไมต้องมีชีวิตอยู่ด้วยอะ ใครนี่
Is that it?
แค่นั้นเหรอ
Are you done talking?
พูดจบหรือยัง ใครนี่อย่าพูดกับย่าอย่าง นั้นส
You're going to stop talking now.
ิ หยุดพูดได้แล้ว เฟ้ย
And then I'm going to walk over to you and very carefully
ฉันจะจัดการ แก
extend my hand,
ฉันจะยื่นมือออกไป
reach into your chest, and pull out your fucking heart!
เสียบเข้าไปในอกของแก แล้วดึงหัวใจแกออกมา มันเป็นพลังอะไรนะเป็นพลังแบบหลอกเราใช่ไหมหลอกไคเน่อะไรใช่ไหมแต่ไคเน่ยังไม่ยอมสู้ ดีมากจัดเลยไค
My grandmother would never say that.
เน่ นะ
She'd never try to give up on me.
คุณย่า ไม่เคยพูดอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ
Never! I've spent my entire life searching for a way to avenge her death.
เธอไม่เคยยอมแพ้ ชีวิต มันจะยิงอะไรมาวะ โอ้ shit โอ้ shit
She gave me the strength to deal with this goddamn mutant body.
กูตกใจ เนี่ย โอ้ shit
Do you know how long I've been like this?
โอ้ shit
How much I loathe myself?
โอ้ fuck ไม่โดนโธ่ เสียดายหอกแล้วเนี่ย10 ฮิต12 13ออกไปเลย มันจะเล่งออกมันทำอะไรวะ อ๋อไอ้นี่ไม้อะเฮ้ยเก็บไอ้นี่ก่อนแม่งกระสุนเยอะรำคาญ ใช้ Dark Blast มีประโยชน์ตอนนี้พี่ว่า Dark Blast เก็บ creep ได้เยอะดีพี่ว่า ใช้ Dark Blast เก็บ creep ไปเก็บ creep ไปจะได้ฟันนี่ได้ โอ้ fuck มันจะบึ้มใช่ไหม ว้าวไคนี่ skill แม่งโหดว้าวไอ้นี่ก็โหดเหมือนกันฟันตีนไม่ได้ไหมฟันตีไม่ได้โอเคไม่มี hitbox โอ้ fuck โอ้ fuck วู้โลโอ้ shit <laughs> อุตส่าห์หลบพ้นแล้วนะเมื่อกี้บอกไว้ก่อน เมื่อกี้พี่หลบพ้นนะแต่แม่งเสือกตกจากไอ้นี้ไปซะงั้นโอ้โหเซ็ง โอ้แม่งยิงมาเยอะเหลือเกินเอาไป คนละฟันคนละทีสองทีนะลูกเอ้ย เปลืองกูเหลือเกินเนี่ย นั่นไงล้มแล้วจัดเลย อาจ้าเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ดูดมา ย่าทำไมเหมือนใครนี่เป็นคนสู้แต่เรา finisher ว่าคืออะไรเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือนคุณเธอเป็นคนสู้แต่เราเป็นว้าวบินได้ด้วยย่า ทุบ จ้า เอาให้เละทั้งหมู่บ้านว่างั้นใช่ไหม ย่า อ๋อเสียบเลยนี่ว่ะใช่ไหมใช่เสียบเลยเสียบกับไม้ไอ้ตรงที่เป็นแท่งนะใช่ไหม เรียบร้อย กว่าจะฆ่าได้แม่ง บินได้ก็คือเป็นพลังของมังกรเราบินได้นึกภาพดิแม่ อลังการสัตว์
Kaine!
ใครนี่
I think she intends to perish where she lies.
นะฮะ
And in truth, perhaps death is the greatest comfort we can offer.
อ๋ออะไร นะก็คงแบบว่าหมดเรี่ยวแรงที่จะมีชีวิตต่อ แล้วอะไรเงี้ย
It's not your decision.
Hmm?
You don't get to decide who lives and who dies.
นายไม่มีสิทธิ์จะบอก ได้ว่าใครควรตายใครควรอยู่
She's a life, meaning, and worth.
ชีวิตของเธอมันสำคัญเหมือนกันนะฮะ
We're gonna save her.
เราจะช่วยเธอ
Everyone has something to live for. Even Kaine.
ทุ
Even Yona.
กคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่แม้แต่ไคเน่แม้แต่โย นาดก็ตาม
Perhaps you should save your pretty words for her instead of wasting them on me.
ไม่ต้องมาพูดกับฉันคำพูดสวยๆนั้นนายไม่มีอยู่กับฉันอะไรเงี้ย ก็คือว่าไคเน่แบบมาเพื่อจัดการมอนตัวนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าลุยจนหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วก็เลยอ่ะนอนละอะไรเงี้ย ไคเน่ตื่นลูก อ๋อ เข้าสู่ห้วงดำดิ่งสู่ห้วงลึก คุณย่า
Can I rest now?
หนูพักได้แล้วใช่ไหม
I'm so tired.
เหนื่อยซะเหลือเกิน คือเห็นตรงเป้ากางเกงไหมว่ามันชัดมากเลยว่ามันตุงมากไว้ก่อน คือถ้าจะปั้นตัวของผู้หญิงมันไม่ต้องปั้นตุงก็ได้จริงปะ อย่ายอมแพ้เธอแข็งแกร่งกว่านั้นใครเน่อย่ายอมแพ้เด็ดขาด
This woman is more trouble than she's worth.
ผู้หญิงคนนี้จะมีปัญหามากกว่าที่จะมีชีวิตอยู่นั้นรู้ไหม
Come on.
ตื่นเร็ว อ๋อตื่นแล้ว โอ้ จับมือแล้ว
You're going to live, Kaine.
จะต้องมีชีวิตอยู่นะใครเน่
Me
ฉันเหรอมีชีวิต
live. What for?
เพื่ออะไร
What?
อะไรนะ อ้าวชิบหายแล้วถามงี้ไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้ด้วย
I had my revenge.
ฉันแก้แค้นสำเร็จแล้ว
Now it's over.
ตอนนี้มันก็จบแล้วล่ะ
Oh, now see here.
เห็นไหม บอกแล้ว
This is rich.
กะไว้แล้วไวส์
Vice. We helped you in some mad quest for vengeance, and now you think to bid us adieu.
ผู้ หญิงคนเราก็อะไรนะทำต่อสู้
How can a fighter so skilled be cursed with such a thick head?
แบบบ้าคลั่งเพื่อแก้แค้นแค่ นี้ฮะ
A true warrior would fight. They would give all in the service of their friends.
นักสู้ที่แท้จริงจะต่อสู้เพื่อเพื่อนเพื่อพวกพ้อง
Yes. You and I are friends now.
ใช่ นายกับฉัน เธอกับฉันเป็นเพื่อนกันแล้ว
See here, that was hardly the point.
นั่นแหละเป้าหมายที่ จะพูด
Then what is the point?
เรื่องของมึง
Kaine, come fight with us.
ใครนี่ มากับเราช่วย
Fool, you can't just invite her along.
กันสู้ ฮะ
There are many issues that must be carefully weighed and considered. For example, how will she possibly affect our overall ability to...
Criminy.
มันจะทำให้เราลำบาก ได้เลย
How dare you!
ไอ้ หนังสือ ได้ดียังไงได้ใช่ว่า
I am Grimoire Weiss, wielder of arcane...
หนังสือฉันไกลมอไว้นะเว้ย
Do not abbreviate my name.
งั้นก็เรียกไว้แล้ว กัน อย่าพูด
You're an ass, but you're also right.
กันชื่อเรียกสั้นห้วนขนาดนั้น
I need to live for something besides revenge.
งั้นฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อบางสิ่ง
Then you'll join us?
งั้นร่วมกับเราใช่ไหม อันนี้ดูเป็น RPG ญี่ปุ่นไปเลย <laughs> มาร่วมกันเถอะพวกพ้องอะไรญี่ปุ่นไปเลยหนึ่งแต่เอาเหอะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน คือจริงบทเนี่ยจะบทไอ้ตรงเนี้ยจะเหมาะกับตัวละครเนียที่เป็นพี่ชายมากกว่าคุณพ่อนะพี่ว่าจริงคุณพ่อไม่น่าพูดเลยแบบเป็นเพื่อนกันนะมันดูไม่ค่อยเหมาะจริงไหมอะไรเงี้ย
My swords need a true
ได้ Silver Dark Panism Magic Dark Panism Dispatch Magic Doppelganger Attack Enemy แยกร่างโจมตีเลยอะ ว้าไม่ธรรมดา Black Score เป็นโดนลูกของเธองั้นเหรอ โอ้ trophy ขึ้น Y Companion ใช่เราต้องหา Silver เพื่อรักษาเธอ รับทราบ อะไรเหรอ ไม่แน่ใจว่านี่ช่วยได้ไหมแต่ฉันรู้จักคนที่เจออะไรนะเป็นโรคเดียวกันนะฮะ เขาเป็นพระราชานะฮะเขาอยู่ที่อาณาจักร อ่ะฮะตรงนี้ทำพยายามจนที่อาณาจักรเขามีอาณาจักรอยู่เขาพยายามทำยารักษาอยู่เหมือนกันนะฮะ ผมจะลองคงอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ คิดว่าเขาเจอยารักษาหรือยังอ่ะ บอกเลยว่าเป็นไปได้ ไม่รู้เหมือนกัน ที่นั่นถูกเรียกว่าฟาคาดใช่ไหมฟาเขตป่ะใช่ไหมน่าจะอ่านว่าฟาเขตเนาะใช่ไหมไม่น่าอ่านว่าฟาคาเด้หรอกอันนั้นมันญี่ปุ่นไปมันน่าจะอ่านว่าฟาเขตพี่ว่า อยู่ข้างในอยู่ลึกลงไปในทะเลทรายนะฮะ อ๋อถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องลองดู อ่ะฮะ ถ้าสำเร็จแล้วก็คงจะดีน่าดู นะได้ใครนี่มันเป็นตีละเข้าตีละ คืออย่างที่ว่าพี่ว่าคือไอ้บทไอ้เมื่อกี้บทพูดเมื่อกี้ไอ้ที่แบบมันเป็นเพื่อนกันหน้าอะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะพี่ว่ามันเหมาะกับไอ้ตัวเนียที่เป็นเวอร์ชันพี่ชายมากกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นมากกว่า เข้าใจว่าเขาคงไม่ได้ปรับบทเยอะแยะอะไรมากมายก็คือแบบเอาบทมาเลยตรงๆจริงไหมอะไรเงี้ย ทีนี้พี่มองว่าไอ้ตัวละครเนี่ยคุณพ่อเดี๋ยวไม่น่าจะพูดแบบว่ามาเป็นเพื่อนกันนะมัน คุณพ่อกับเด็กวัยรุ่นกับเด็กผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยนะใช่ไหมแบบมาบอกเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันดูไม่เข้าก็มันดูไม่เข้า ถ้าเป็นเนียพี่ชายถ้าเป็นเนียที่เป็นพี่ชายกับนี่กับใครเนี่ยยังบอกว่าเออเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยเออตอนหลังก็เป็นแฟนกันอะไรโอเคจริงไหมอะไรเงี้ยแต่เนียคุณพ่อมันเป็นไปบ่ได้อยู่เนาะ แต่เพลงประกอบแม่งเพราะจังเว้ยให้ตายเถอะ โอ้ให้ตายเถอะเพลงประกอบมันเพราะซะเหลือเกิน ไปใครเนี่ยตามกลข้าพเจ้ามา โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่ขอตัดคลิปอีกทีหนึ่งเพราะนี่พี่ถ่ายมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะผมเดี๋ยวตัดเหมือนเดิมตัดรอไฟล์เพราะเดี๋ยวไฟล์เพราะว่าเสียงมันไม่ตรงอยู่แล้วพี่ต้องเอาไฟล์ไปนั่งแก้อีกรอบจะได้ไม่ต้องแบบถ้าถ่ายยาวๆมันต้องมานั่งแก้แบบทีเดียว2ชั่วโมง3ชั่วโมงไงพี่ถ่ายทีละชั่วโมงนึงเพื่อตัดทีละชั่วโมงพอนะครับผมโอเคสักครู่เดียว